สวัสดีครับวันนี้วันศุกร์นะครับ สุดท้ายของอาทิตย์นะวันนี้วันที่ 12 6 4นะครับวันนี้จะมาดู หุ้นตัวใหญ่นะเซ็ตร้อย มีหลากหลายนะมีทุก sector เลยนะครับมีทั้ง TFEX ด้วยอันนี้มาดู BAM เมื่อวาน ที่เมื่อวานนะครับบอกว่า ถ้ามันมา นี่นะครับ ดูวันก่อนถ้าเมื่อวานเบรก 19.4 เนี่ยก็น่าจะ follow buy นะครับ มันพอดีดันถูกเหมือนกันแต่คราวนี้ ประเด็นสำคัญมันไม่ได้อยู่ตรงนั้นนะฮะมันอยู่ตรงนี้นะครับรายสัปดาห์เนี่ย ตรงเนี้ย ตีไม่ออกทำไม ตีออกแล้วเนี่ยนะครับประมาณเนี่ย20.4 ประมาณนี้นะครับ จะเป็นจุด ผมว่าเป็นจุด ของ พอดีนะถ้าสำหรับผมนะ ผมว่าตรงนี้จะจบแนวโน้มขาลงอย่างชัดเจนนะถ้าทะลุไปได้แต่คราวนี้ วันนี้มันก็มาทดสอบนะประมาณนี้ 20.4 แต่นี้มันยังตีอาจจะผิดนิดนึงนะ ประมาณนี้ 20.3.4 นะครับรอดูอาทิตย์หน้านี่วอลลุ่มมันมาพร้อมทุกอย่างพร้อมนะครับเพียงแต่ว่า รายสัปดาห์เนี่ย ผมมีข้อสังเกตอย่างนี้เวลาหุ้นมันจะขึ้นเนี่ย ครั้งแรกมันจะเป็นการเตือนเราก่อน อย่างเงี้ยวันเนี้ยชุดเนี้ยเป็นชุดแรกนึกออกไหมครับ ถ้าอย่างชุดเนี้ยเป็นชุดแรกแต่ก็ถือว่านานไปแล้วคราวนี้ชุดเนี้ย ก็ผ่านไปแล้วนะชุดเนี้ยผมสำหรับผมเป็นชุดแรกเนี่ยขึ้นมาเตือนแล้วว่าโอเคนะ ว่าจะขึ้นเรามันจะต้องย่อลงมาอีกครั้งหนึ่งเราจะขึ้นคราวนี้ที่ย่อลงมาตรงไหนก็ 19.4 เนี่ยถ้าไม่หลุดนะก็ยังโอเคอยู่นะแต่ถ้าหลุดลงมา ผมว่าก็ ที่พูดไปก็อาจจะ ต้องมาดูหน้างานอีกทีตอนนั้นก็อาจจะบอกว่า มันอาจจะไม่ใช่เบรกจริงอ่ะเบรกขึ้นไปอย่างเงี้ยโอเคนะครับ อย่างเงี้ยดู120นะคราวนี้ก็ดูจะดูอย่างเงี้ยพูดใหญ่ๆอย่างเงี้ยครับผมว่ารอดยากนะ คือมันไม่เหมือน SVI ที่วันผมบอกอะ ถ้ามันมีข่าวผมไม่รู้นะมันมีข่าวอะไรวันนี้ดันขึ้นอีกนะ ขึ้นอีก ทุกอย่างมัน overbought หมดแล้ว คือมันไม่มีอะไรเลยอยู่ดีก็ overbought อย่างเงี้ยคงมีข่าวสักอย่างวันนี้ผมไม่รู้ผมไม่ได้ มันจริงไปเช็คดูก็ได้นะแต่ หรือมันยังไม่ออกอะไรเงี้ยผมก็ไม่รู้หรอก อย่างนั้นน่ะโอเคพวกกราฟพวกเทคนิคมันใช้ไม่ได้แต่อย่างเงี้ยถ้าเขาไม่มีข่าวอะไรอย่างเงี้ยวันจันทร์ยังไงก็ต้องลงมา อาจจะสัก 19.7 อะไรอย่างเงี้ยถ้าให้ดีนะ 19.4 เนี่ยแต่มันก็ลงมาเยอะไปนะ คือเราจะขึ้นทั้งทีเนี่ย แล้วแต่รายวันมันยังมีรูมช่องว่างให้เล่นนะครับ อีกสักนิดนึงแต่ราย120อ่ะ ยัง คราวนี้เราไม่ต้องพูดถึงนะครับจุดคัดล้อตรงไหนโคยไกลนะครับเพราะมันดูมัน break high ขึ้นรอบนี้ขึ้นมาแล้วเนี่ย แต่ผมจะบอกมันมีแนวต้านยุบยับนะเพราะว่ามันลงมาตลอดทางเนี่ย 23.4 24 ก็มีนะมีเรื่อยๆเนี่ย26 ก็ยังใช่ แนวต้านสุดท้ายก็คือ 26.4 เนี่ยประมาณเนี้ย ตัวนี้ก็โอเคนะผมว่าถ้าจะซื้อย่อรอย่อดีกว่าถ้าได้ดีๆนะ 19.5 19.4 19.5 เนี่ยถ้าได้นะแต่คิดว่า มันคงลงมาไม่ถึงแหละ คุณลองดูนะครับถ้ามันลงมาแล้ว volume มันไม่เยอะอย่างเงี้ยน่ารับแต่ถ้า volume มันมาเหมือนอย่างเงี้ยก็หนีเถอะ แสดงว่าแรงซื้อแรงขายก็พอกันโอเคนะฮะ มาดู IRPC นะครับอันนี้ตี trend line วัน2วันก่อนนะเมื่อวานไม่ได้วิเคราะห์เนี่ยมันก็ยังไม่ผ่านนะมีคนถามมาถามว่า โอเคยังผมว่าโอเคนะถ้าดูรายสัปดาห์เนี่ยถ้าเส้น RSI 50รับอยู่อ่ะผมว่าโอเคเลย แต่เราไม่รู้นะจะอยู่ไม่อยู่เนี่ยครับแล้วก็ตีไปคุณจะเล่นเมื่อไหร่ก็ตอนมันเบรกเนี่ยขึ้นไปแล้วกันอย่างเงี้ยจุด cut loss ตรงไหนผมว่าอย่าเพิ่งซื้อเลยนะครับจะได้ไม่ต้องมี cut loss นึกออกไหม ตรงนี้ก็เป็นจุด ที่แข็งนะ ตรงเนี้ยครับ402ตอนนี้เท่าไหร่404ไม่อ้าวพอดีเป๊ะเลยเนี่ยนะคุณเห็นแนวต้านแนวรับไหมของรอบที่แล้วมาเนี่ย ประมาณเนี่ยนะครับรับพอดีอ่ะ คือถ้าหุ้นอย่างเงี้ยนะครับ เรารอมัน เขาเรียกอะไรมงหัวขึ้นไปก่อนเนี่ย ทะลุไอ้นี่ไปแล้วค่อยค่อยเล่นดีกว่าจะได้ถ้าอยากซื้ออย่างเงี้ยซื้อก็ได้แต่มันก็ต้องมี cut loss ไปเรื่อยๆนึกออกไหมครับ เนี่ย384ก็น่าจะเป็นแนวรับที่แข็งแกร่งนะแต่จริงๆเนี่ยถ้ารายสัปดาห์นะรายแนวรับ344นี่น่าจะแข็งมาก มาดู PTT ต่อไปนะครับอันนั้นก็ยังไม่เข้า PTT เนี่ย พยายามขึ้นไปแล้วร่วงลงมาเงี้ยทรงอย่างเงี้ยไม่ค่อยดีนะครับ รายสัปดาห์นี่เห็นไหมก็เขาเรียกว่า sideway แล้วนะครับตอนนี้อาจจะเป็น sideway down นิดๆเอา sideway ก็ได้ไม่ได้มีอะไรมากมาย ถ้าจะดูเฉพาะกรอบนี้นะแต่ถ้าดูเฉพาะตอนเริ่มต้นนี่ก็ยังเป็น sideway up อยู่แต่ถ้าดูเฉพาะตรงเนี้ยผมว่าก็ไม่ได้มีอะไรที่แบบมันจะบอกจะขึ้นจะลงนะก็เป็นเหมือน เสมอตัวแล้วกัน sideway แต่ถ้าดูรายวันเนี่ยไม่ค่อยดีนะครับ จุดนั่นเลยนะครับอย่าให้หลุดตรงนี้แค่นั้นเองไม่มีอะไรมากนะ37 บาท แค่เนี้ยขอให้อยู่นะ ไม่อยู่ลงมาเจอข้างล่างนะครับ3375นะ แล้วก็มีตรงเนี้ยมีไปเรื่อยๆนะครับ30แต่มันปตท.เป็นหุ้นใหญ่มันคงไม่ได้มีอะไรขนาดนั้นนะนอกจากดาวโจนส์จะลงเละเทะอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ฉุดลงน้ำมันมันก็อย่างที่ผมบอกอะว่า2วันก่อนมันเกิด divergence แล้วนะครับรายสัปดาห์ คราวนี้ไม่ค่อยดีแล้วนะแต่เราไม่รู้มันจะลงหรือเปล่า มันเกิดไปแล้วหลาย week ไอ้ week ยังไม่จบนี่ ต้องวันนี้ของดาวโจนส์เลยใช่ผมยังพูดไม่ได้นะครับ ลองกลับไปดูนะใน week อะถ้าวันนี้ดาวโจนส์แดงแล้ว แดงชัดเจนอย่างเงี้ยก็อาจจะ บ่งบอกแล้วว่าอาจจะเป็นสูงสุดของรอบนี้แล้วนะน้ำมัน มาดูเคอรี่มีคนถามมาเนี่ย ผม พูดยากเลยนะตัวนี้ ทำตัวเหมือนเดลต้านะครับ ผมก็นึกว่าเป็นหุ้นปั่นตัวหนึ่งนะอยู่ดีๆจะขึ้นก็ขึ้นจะลงก็ลงมันไม่มีเหตุผลอะไรอ่ะผมก็ไม่รู้นะ ถ้าอย่างเงี้ยเล่นมันอย่างเงี้ยมัน time frame ใหญ่มันจับยากมากครับผมให้ไปดู30อ่ะ เมื่อวานบอกแล้วทีเนี่ยใช่ไหมลงมาเนี่ยรับ แล้วก็ขึ้นใหม่ๆแล้วก็ลงมาใหม่อย่างเงี้ย30พอจะจับได้นะแต่ คุณอย่าไปเล่น30เลยนะ เพราะว่าหนึ่งมันอะไรที่มันสั้นมันไม่ดีไง time frame สั้นๆน่ะแล้วมันจะติดนิสัยคุณจะต้องมาเก็งกำไรตลอดเวลานึกออกไหมครับคุณถือรอบยาวจริงๆผมว่า30 60สำหรับผมว่ามันยัง โอเคนะ ก็แต่ก่อนเล่น60นะครับผมคิดว่า มันจะต้องมานั่งดูนั่งอะไรอย่างเงี้ยจริงผมก็เลยใช้120 120นี่คุณอาจจะต้อง ซื้อแล้ว 3-4 วันคุณ2วัน3วัน4วันคุณดูก็ได้นะก็ไม่ได้เสียหายอะไรถ้าคุณคิดว่า ไอตอนดูแล้วมันใช่อ่ะนึกออกไหมครับ แต่ถ้า30นี่มันโอ้โหผมว่าภายในวันนึงต้องดูแล้วมั้ง หรือ2วันอะไรอย่างเงี้ย นะครับหรือ ต้องดูบ่อยอ่ะ ถ้าคุณผ่านหน้าจอไป มัน ไม่ได้อะครับนึกออกไหมครับก็คืออีกอย่างหนึ่งอ่ะถ้าเราเล่นหุ้นอ่ะเราก็ต้องไม่เครียดกับมันนึกออกไหมครับไม่ใช่ว่าคุณเล่นแล้วคุณเครียดมาก ก็มัน cut loss ขายหมูมันก็เรื่องปกติแหละไม่ต้องไปซีเรียสอะไรแต่ถ้าคุณใช้ time frame เล็กคุณจะเครียดคุณจะต้องกังวลนึกออกไหมครับ คุณยิ่งใช้ time frame ใหญ่ day ก็ใช้ได้ไปเลยนะครับ ก็ดีนะแต่ผมคิดว่ามันยาวสำหรับผม120มันก็จะสัก 4-5 5 วันอะไรอย่างเงี้ย6วันก็เป็นไปได้นะถ้ามัน run trend น่ะ คุณลองมาดูบางตัวนะครับถ้ามันขึ้นก็ขึ้นเป็นแรงๆอย่างเงี้ย โอเคนะครับเนี่ยเดี๋ยวดูนะครับ130นาทีมันก็พอจับได้นะ เห็นไหมครับเดี๋ยวลงมาตรงเนี้ย เดี๋ยวก็ขึ้นใหม่น่าจะเป็นอย่างนี้นะ แต่ก็ บอกยากเหมือนกันนะว่าเขาจะเอายังไงนะครับ คือ time frame ใหญ่มันก็จะดูง่ายกว่าดูแล้วมันลื่นตาอะไรเงี้ยแต่ time frame เล็กมันก็ถ้าคุณเก่งจริงคุณใช้ไปเถอะไม่เป็นไรนะครับ มาดู STA อย่างเงี้ย ถามว่าจะจบอย่างผมว่ามันดูดีขึ้นมากเลยนะถึงแม้ว่าจะทำ ไอ้ก้อนเนี่ยเหมือนกับมันจะเกิด convergence ใช่ไหมฮะเนี่ยเกิดนิดๆนะ ถ้าอย่างเงี้ยโอเคเลยนะครับแต่มันก็แค่บอกเตือนว่าโอเคคุณอย่าไปขายนะหรือคุณ รอมันกลับตัวแล้วคุณค่อยซื้อนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันเกิดแล้วเนี่ยมันสัญญาณมันขัดแย้งแล้ว120นาทีนี่เกิดบ่อยมากเลยนะครับแต่ก็อย่างที่บอก120นาทีก็เชื่อได้ระดับหนึ่งนะ รายสัปดาห์ยังไม่ได้เกิดนะครับรายสัปดาห์ถือว่าแต่มันลงมาถึงขนาดนี้มัน oversold แล้ว แต่ตรงนี้มันก็เป็นเทรนนิดๆนะฮะก็เรารอมันกลับตัวให้ชัวร์ดีกว่าถ้าจะซื้อตอนไหนเป็นผมนะ ถ้าเอาจริงๆตรงเนี้ยแต่คุณต้องไม่ได้จุด cut loss นะ3175อีกบาทเดียวคุณค่อยซื้อ ผมค่อนข้างจะมั่นใจเลยว่าถ้ามันทะลุเนี่ยมันจะวิ่งแรง วิ่งกรอบบนแต่ถ้าหลุดตรงนี้อีกคุณก็หนีนะครับ29 บาทไม่มีอะไรมากเรื่องพวกนี้มันต้อง หรือคุณจะทนถือก็ได้ถ้าคุณคิดว่ามันจบแล้ว คือตอนนี้มันยังไม่ได้บอกว่าจะจบ แต่ถ้ามันจะสั้นๆเนี่ยตั้ง3175เนี่ยจะสวยมาก โอเคนะครับแล้วมันก็เกิด technical rebound อ่ะแต่ คือจะเปลี่ยนเป็นขาขึ้นคงอีกนานนะไม่ต้องห่วงหรอกครับมันไม่มีอะไร ที่จะทำให้เป็นขาขึ้นก็น่าจะค่าเลยนะยางตัวค่อมขึ้นมหาศาลอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเหมือนกับ บ้านปูอยู่ดีก็ขึ้นมาทีวันละ 20% อะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะพลิกได้ มาดู KBANK KBANK นี่ครับโห sideway มากี่วันแล้วเนี่ย สี่วันแล้วนะครับไม่มีอะไร ในรายสัปดาห์แต่จุดผมว่ารายสัปดาห์คุณดูนะครับ มันใกล้เคียงมากนะคือยอดเนี่ยคือ ถ้ามันจะผ่านไปนะตอนนี้มันไม่ได้เกิด divergence ไม่ได้เกิดอะไรนะยังไม่ได้บอกว่าจะเกิดนะยังไม่ถึงแต่เนี่ยถ้าผ่าน153เนี่ย เราต้องใช้ volume มหาศาลต้องใช้แรงมหาศาลในการดัน ผมก็ไม่รู้นะเขาจะมีแรงดันหรือเปล่านะ คือจะผ่านทะลุ high เนี่ยมันไม่ง่ายๆเนี่ยยิ่งตัวใหญ่ผมว่าต้องน่าจะหมื่นล้านนะ ถึงจะเอาอยู่นะผมว่าเพราะทุกคนก็รอ กระหน่ำขายอะผมก็เนี่ยกระหน่ำขายที่เนี่ยที่ high เนี่ยผมก็คิดว่ามันไม่ผ่านนะมาถึง15152เนี่ย ถ้า252.5เนี่ยก็ผมว่า มีคนคิดเหมือนผมอยู่อะ ที่เป็นสายเทคนิคนะโยนเข้าไปแต่ถ้า มันทะลุไปก็ถือว่าเราซวยไปนะ แต่ณปัจจุบันผมคิดว่ามันยากที่จะผ่าน153เนี่ย โอเคนะครับแต่ถ้าผ่านก็ ไม่เป็นไรเราก็อาจจะกลับมาซื้อคืนได้นะฮะก็ไม่ได้มีอะไรคุณเล่นเทคนิคมันก็เหมือนกับ อะไร คือเหมือนกับปลาไหลนะมั้งก็พลิกได้ตลอดอ่ะคือวันนี้คุณมองลงเนี่ยพรุ่งนี้ถ้ามันเปลี่ยนคุณก็ต้องเปลี่ยนแนวโน้มไปแล้ว มาดู TTA เมื่อกี้ KBANK จุดคัดลอส ผมว่าอย่าให้ต่ำกว่าตรงนี้ก็พอแล้วนะ136ประมาณเนี่ย TTA มันกราฟนี่คล้ายๆกับ STA นะแต่จริงๆอ่ะมันสวยกว่า STA นะครับ เนี่ยนะครับมันสังเกตไหมครั้งแรกลงมาไม่ได้เกิด convergence นะแต่ตอนเนี้ยเกิดแล้วนะครับเหมือนกันเลย STA แต่ TTA เนี่ยไอ้กราฟ120นาทีอ่ะมันทำสัญญาณที่จะกลับตัวมาตั้งแต่ตอน11บาทแล้วแหละแต่มันก็ไม่กลับนะโดนทุบลงมาใหม่ ตอนเนี้ยสัญญาณค่อนข้างจะชัดเจนกับ STA นะใน120แล้วรายสัปดาห์เนี่ยก็คล้ายๆกัน ไม่ได้ต่างกันนะครับกราฟเนี่ยผมว่าทรงมาพอกันเลยอ่ะ ไม่รู้เจ้าคนเดียวกันหรือเปล่าผมให้ดู STA นะ คล้ายๆกันเห็นไหมแต่ TTA มันจะมีติ่งตรงนี้หน่อยขึ้นไปแล้วลงมาเนี่ยแต่รูปร่างเนี่ย ไม่ได้ต่างกันเลยนะครับ เนี่ยก็ทำตัวเหมือน STA เนี่ยถ้าทะลุตรงนี้ไปนะผมว่าน่าเล่นนะ เนี่ย 10.2 นะครับตอนนี้ 9.75 ก็พอ STA อ่ะมีกราฟประมาณ 2-3% นะครับ 3% แล้วค่อยดูนะก็มีจุดคัทลอสเหมือนเดิมนะโลเก่านะครับก็หนีไปไม่มีอะไรนะครับอันนี้ก็ไปดู TFEX TFEX เนี่ยวันนี้ อย่างนี้นะกันผม มันก็เป็นแนวโน้มที่ดีนะแต่ผมเริ่มที่จะสะสม ก็ตรงๆว่าสะสม short เอ๊ะอาจจะมีคนถามอ้าวแล้วคุณมาเชียร์หุ้นหลายตัวดีมันไม่เกี่ยวนะครับ หุ้นเซ็ต สังเกตไหมผมไม่เคย แทบจะไม่ได้วิเคราะห์เซ็ตเลยนานๆทีเพราะผมไม่ได้เล่น SET TFEX มันก็เป็นตัวหนึ่งของเซ็ตนึกออกไหมเซ็ต50อ่ะ เพียงแต่ว่า เราก็สามารถ short TFEX ได้แต่เราซื้อเราถ้า short TFEX เราจะไม่ไป long ซื้อ PTT นะเพราะมันจะคล้ายๆกันรูปร่าง คือต้องแยกให้ออก PTT ผมก็มีนะผมก็ไม่ได้ทำอะไร แต่ว่าผมเห็นว่าผมอาจจะทำกำไรระยะสั้นได้นึกออกไหมครับก็เลย short ไปแต่ที่อธิบายมาพวกเนี้ยผมก็เล่นหมดนะมีทุกตัววันเนี้ยอย่าง BAM เนี่ยก็ซื้อก็ไม่มีอะไรนะครับมันไม่ได้เกี่ยวกับ SET เลย SET 50ไม่ได้มีผลอะไรขนาดนั้น STA ไม่มี KBANK มี TTA ไม่มีนะครับ PTT มี Kerry ไม่ได้เล่นนะ RPC มีนะครับ เนี่ยครับ ก็ เนี่ย ผมเดานะว่าคือมันอย่างนี้TFEX เวลาซื้อหุ้นตัวหนึ่งเนี่ยผมจะซื้อ5ไม้5ครั้งนะฮะ หุ้นตัวใหญ่นะไม่ใช่หุ้นปั่นนะหุ้นปั่นเต็มที่2ไม้นั่นเอง ถ้าขึ้นแล้วก็ซื้อต่ออย่าง TFEX เหมือนกันวันนี้ short เปิดสัญญาณ short ที่ราคาหนึ่งนะครับราคาโอเคราคาดีนะได้คราวนี้ ผมก็ยังไม่ชัวร์นะว่ามันจะลงคราวนี้ถ้ามันลงมาจริง ผมก็จะวันจันทร์นะหรืออาทิตย์หน้าเนี่ย มันลงกว่าที่ผมคิดที่เป็นอย่างนั้นผมก็จะ short เพิ่ม short เพิ่มนึกออกไหมฮะ short ไปเรื่อยๆแต่ถ้า วันจันทร์เปิดกระโดดมาแล้วสัญญาณเปลี่ยนผมก็อาจจะไม่ขายก็ได้ TFEX เป็นอะไรที่ สำหรับผมนะผมไม่ค่อยจะ cut loss เท่าไหร่นะ มันไม่เหมือนหุ้นนะฮะหุ้นผมโยนหนีเพราะว่า TFEX อ่ะ ผมไม่ได้เล่น overtrade ผมหน้าตักผมค่อนข้างจะ อย่างที่บอกอ่ะเคยพูดไปแล้วทีหนึ่งมีคนถามว่า ผมสามารถผมเปิดสัญญาผมสามารถทนได้เป็นร้อยๆจุดอ่ะโดยผมไม่ต้องโดนเรียก margin call ไม่ได้ต้องเรียกอะไรนึกออกไหมฮะ คือ เวลาเล่นไม่ใช่ว่าคุณมีอยู่100,000คุณเล่น 4-5 สัญญาเงี้ยผมว่ามันเสี่ยง5สัญญาก็เล่นได้นะมันก็พอได้แหละ6สัญญาก็ยังพอได้แต่ไม่ใช่ว่าคุณเล่น7อย่างเงี้ยผมว่า10นี่ไม่มันเป็นไม่ได้อยู่แล้วมันไม่พอ10เอ้ย10ก็กับกึ่งนะโอ้ย10นี่คงได้ไม่กี่จุดอ่ะ แต่ถ้าทุก100,000นะผมแนะนำอย่างนี้คุณเล่น3พอ อย่างเงี้ยคุณจะทนได้หลายสิบจุดเลยนะครับถ้ามันผิดทางแล้วคุณก็ไม่จำเป็น TFEX มันไม่จำเป็นต้อง ก็ผม มี cut loss แต่ TFEX มันไม่จำเป็นนึกออกไหมฮะเพราะบอกว่าผมมองดูมุมกว้างๆอะ ว่ามันจะลงอะไรเงี้ย มันอธิบายไม่ถูกอะว่า คือมันค่อนข้างจะ มันไม่ใช่ซับซ้อนหรอกมันเป็นอะไรอะ ว่า คือ TFEX มัน ไม่รู้สิผมไม่ค่อยไม่มันพูดยังไงมันสมมติว่ามันผิดทางอย่างหุ้นเนี่ยผมที่ผมบอกดู trend line ผมโยนทิ้งแต่ TFEX ง่ายๆสมมติว่าผม short ใช่ไหมแล้ววันจันทร์มันขึ้นมาตรงเนี้ย หรือตรงเนี้ยผมก็มองแล้ว ยังไงมันก็ไม่ผ่านเส้นนี้หรอก 1,001.80 เงี้ย high เก่าถ้าผ่านไปผมก็โยนทิ้งทุกอย่างนึกออกไหมครับ คือยอม cut loss แต่ณปัจจุบันเนี่ยมันจะมีแนวต้านตรงเนี้ย993ไม่เท่าไหร่20จุดสบายมากทนได้ไม่ต้องห่วงแล้วขึ้นไปตรงนี้ผมอาจจะ short เพิ่มอีกทีหนึ่งอีกตรงนี้อีกทีหนึ่งแต่ถ้าหลุดตรงนี้ไป ผมก็ยอมแพ้ give up ยอมแพ้นึกออกไหมครับมันเป็นกลยุทธ์อย่างนี้มันไม่เหมือนกับหุ้นนะแล้วแต่คนนะบางคนก็บอกจะ cut loss ไปก็ได้แต่ผมก็คิดว่า ผมทนได้ไงนึกออกไหมครับ เพราะ TFEX มันก็คือผมไอ้ที่เล่น TFEX กับหุ้นมันคนละบัญชีกันมันไม่เกี่ยวกันไงแต่ถ้าหุ้นน่ะถ้าคุณคิดว่ามันผิดทาง มันไม่ดีแล้วคุณก็ต้องขาย cut loss ไปเพื่อไปหาตัวใหม่เล่นแต่ถ้าคุณ TFEX คุณจะไปหาตัวไหนเล่นนะ ถ้ามันผิดทางมันก็คือเปลี่ยนจาก short เป็น long long เป็น short ไม่ก็มาหลังก็ค่อยมาคุยกันแล้วกันว่า TFEX มันทำยังไง โอเควันนี้ก็แค่นี้แล้วกันแต่ก็ ผมเริ่มมองมันเป็น จริงๆกราฟทรงเนี่ยมันก็ไม่ได้ แย่นะทรง week นะไล่2 ชั่วโมงก็โอเคไม่ได้ แย่แต่เพียงแต่ว่าไม่รู้ดิ sense มันบอกมั้งดูดิจุดสูงสุดเนี่ย มันเริ่มต่ำลงเรื่อยๆผมคิดว่ามันเข้าในกรอบเนี่ยยังไงก็ต้องเลือกทางสักทางหนึ่งเนี่ย ถ้าคุณลองมาดูนะถ้าเลือกทางใดทางหนึ่งคุณเปิด short เต็มที่นะครับ ใส่เข้าไปเลยครับ อะไรเงี้ยร้อยสัญญาใส่เข้าไปเลย โอเคโชคดีในการลงทุนแล้วกันครับขอบคุณครับ